ผักกรอบที่แพงที่สุด โอ้
ทำบ้าอะไร
เขามาพรวนดิน เพราะว่าเขานะคะ วันนี้จะมาเป็น ฟาร์มี่ farmer กับฟาร์มี่ไงแกเป็น farmer
ฉันไม่เป็นอะไรทั้งนั้น
เฮ้ยทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวผักกรอบที่กำแบบฮิตมากๆที่ใครหลาย ๆ คนนะคะ ซื้อมารีวิว เราจะมาดูกันว่าผักกรอบตามซูเปอร์นะคะ ที่เราเห็นเป็นประจำเนี่ยกับผักกรอบสุดฮิตเนี่ยมันเหมือนกันไหมและอันไหนเนี่ยอร่อยกว่ากัน
ทำได้เปล่าดู
และฟันแตกจริงไหม
ดูทำได้เปล่า
เสียง ยากไหนมันก็แค่การปักลงไปอย่างเงี้ย
กระจอก
ไปดีกว่าค่ะ ไปขับรถไป farmer
เอาไปล้างนะ ปิดกล้องเราไปล้างซะ
ล้างดิ
กูอีกแล้วรอดูรอบหน้าจะแกล้งให้เข็ดเลย
พาจะไปไหน
อย่าเรียกว่าพาเลย สั่งกูชัด
วันนี้แกเป็นอะไรแกดูมีเมนอะนะ
ปวดขี้ด้วย
คนทั้งบริษัทคิดว่าแกเป็นเมนกันหมดเลย อยู่ดีก็หัวร้อนนะคะ แต่เช้านี้นะคะยังไม่ได้กินอะไรเลยหิวมาก
ต้องบอก
และนี่ก็คือสิ่งที่เขากิน
어떡해 어떡해
ต้องบอกไหม
บอกเลย
จะกินยังไงแกขับช้าๆดิ กินง่ายนะคะรสซิ่งขนาดไหนก็กินได้ค่ะ แกแกล้งฉันเหรอ ตัวนี้นะคะมีสารสกัดจากมานูก้าฮันนี่ด้วยนะคะทุกคน เป็นคอลลาเจนที่นำเข้าจากเกาหลีและก็ญี่ปุ่นเลย ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสแล้วก็หน้าเด็กค่ะ
어떡해 어떡해
ขนาดขับรถอยู่หน้าก็เครียด
เครียดอะไร
ทีมงานวันนี้ทัดดูเครียดปะ
เหมือนเมนมาเลยพี่
เออ
ถ้าจะพูดว่าใครทำอะไรฉัน มันก็นานมาหลายปีแล้วฉันอยู่ เขาก็ยังอยู่ ตรงนี้
ทัดเอาจริงๆ
ปวดขี้ว่ะเชี่ย
นี่ไง เหตุผล ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่ Supermarket เรียบร้อยแล้ว เราจะมาตามล่าหาผักกรอบที่มีขายทั่วไปกันค่ะ ไป
เออ
farmer วันนี้ไงผักกรอบเต็มเลยนะคะ อือหือ ทุกคนและนี่นะคะ คือผักที่เราเตรียมเอาไว้ค่ะ นี่ ฝั่งนี้นะคะ ทุกคนเขาบอกว่าเป็นฝั่งที่แบบฮิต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 มากคนรีวิวกันเยอะมาก แต่ฝั่งนี้นะคะเป็นฝั่งที่คนทั่วไปเนี่ยก็จะเห็นตาม Supermarket อยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามันมีขายทั่วไปเลย เรามาลองอันที่กำลังฮิตมากๆก่อนนะคะ ทุกคนก็คือฝั่งนี้ มาเริ่มกับอันนี้เลยดีกว่าค่ะผักกรอบจากจีน
เอ้ยฉันไม่กินผักฉันไม่กินผักฉันไม่กินผัก
ทุกคนรู้ป่าวว่าอยู่ดีๆกระแสนี้มันมาได้ยังไงนะคะ
เขาเอาแครอทมาฝากอยากให้แกได้กิน
เพราะว่า ทุกคนเพราะ
ผักมีวิตามิน
ไม่ต้องกี้เขาแพ้
มันเกิดจากการที่มีคนรีวิวแล้วบอกว่าฟันแตก
เขาใส่ฟันปลอมอยู่แล้วหรือเปล่า
ฟันจริงๆมันก็มันมันแตกจริงแตก
แล้วเราจะฟันแตกปะวะ
ต้องลองต้องลองกัดดูพี่
ไม่รู้แกกินเลย
ทุกคนมาเริ่มกันเลยค่ะกับอันนี้ ชื่ออะไร
ชิงชงเฉียงชง
เหวียนเหมยไหวปะ
อะไร สมไหวหรือไม่ไหว
เชี่ยวเหมยเว้ย <laughs> ไปกันใหญ่
เชี่ยวเหมยไหวมาลองกันเลยดีกว่าค่ะเขาบอกว่าอันเนี้ยมันเด็ดเพราะว่า
ฟันแตก
อันนี้เหรอ
เอออันนี้แหละ
ไม่มันเด็ดเพราะว่าเขาอะตอนนี้เขาเก็บผักอะเขาเด็ดมาจากต้น
จริงปะเนี่ย นี่ ทุกคนดูสีผักดีสดใสมากแล้วเขาบอกว่าในนี้นะคะมีทั้งหมดสิบชนิดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฟันจะแตกจริงไหม โอ้โหโอ้โห อือหือกรอบและแข็ง ฉันลอง
ไม่แข็งนะ
นี่เหรอ
มีความเมือกๆอยู่นะเนี่ยเหมือนเหมือนกินของจริงเลย
เฮ้ยแข็งอ่ะพอเขานะเขาดูว่านี้มันแข็งอยู่อ่ะทุกคนจะบอกว่ากลิ่นมันหอมนะคะด้วยรสชาติเต็มๆแบบ รสชาติมันยังแบบเต็มอยู่ในคำเนี้ยแล้วมาต่ออันที่ฮอตไม่แพ้กันเลยค่ะ ผักกรอบแม่อีพิมพ์
ไม่ใช่พี่
ผิดอัน
ผิดอัน
อันนี้หยิบหยิบใหม่หยิบใหม่
เล่นมุกออก
เฮ้ยมีถั่วด้วยเห็นป่ะทุกคนเขาบอกแล้วว่าของจีนนะสีมันสดกว่าจริงๆกระเจี๊ยบเหมือนกัน อืมเฮ้ยมันอร่อยกว่ามันมีรสชาติรสสัมผัสของกระเจี๊ยบที่เหมือนสดๆเลยอะความกรอบของมันนะคะไม่ได้กรอบฟันจะแตกเหมือนอันเนี้ย
ถั่วฝักยาวด้วยเหรอ
อืมดีค่ะ เป็นไง
เม็ดข้างในมันแข็งกว่าเดิม
เออมันข้างในแข็งจริงด้วยเหรอเรามาลองอันนี้เลยดีกว่าค่ะทุกคนน่าจะเปรียบเทียบมาได้ดีสุด ต้องลองให้แม่อีกทีจริงๆคนมันมีรสชาติกว่าอันนี้เยอะเลยอ่ะเขาชอบทุกอันเลยนะยกเว้นอันเนี้ยเพราะว่าเม็ดมันแข็งเกินไปจากที่เขากินมามาลองตัวดังอีกตัวหนึ่งนะคะผักกรอบผักกาเอ้ยผักกาผักกรอบมา
เขาบอกว่าเห็ดอร่อยมาก
อันนี้แม่อีพิมพ์เหรอ
เหรอ
ไม่ทันอย่าพูดทัน
เฮ้ ทางขาดเดียว
ฟันแตกปะเนี่ย นี่มันแข็งขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ยแข็งมาก
โอ้โห
กินแล้วปวดฟันไงไม่รู้
อืมมาลองนี่ดีกว่าค่ะ อือหือยังกรอบรสชาตินะคะต้องยกให้แม่พิมพ์อ่ะ รสชาติเขาเด่นกว่าจริงๆ พี่ไหวไหมพี่
ฟันแตกไหมเนี่ย
โห โอ้ เขาเข้าใจแล้วตอนแรกเขาไม่เชื่อเลยเว้ยว่ามันจะแตกได้ไงมันเป็นไปไม่ได้บางอันมันแข็งจริงค่ะ
ฉันแยกรสไม่ออกสักอันเลยรู้สึกแม่งคล้ายกันหมดเลย
สำหรับเขานะเขาว่าแม่อีพิมอร่อยส่วนอันเนี้ยค่อนข้างที่จะแบบ healthy อะ radish คืออะไร
นั่นน่ะที่ที่พี่ซื้อมา
มันคืออะไรอะ
เราไม่ของหายากเว้ยมันเลยชื่อว่าแหล่
ไม่ใช่หรออยากกินมั้งอะไหนเล ไปกินเล
แหล่
เล เฮ้ย
คล้ายๆอะโวคาโดทอด
หวานมากอร่อยมากเลยทุกคน ชอบเลยอะ
จะลองกินนี่ยัง
ยังคืออะไร
ลองดิ
นี่แหละที่ทำให้ฟันแตก
ใช่หรอ
ลอง
เห็นบอกถ้ากินแล้วฟันแตกพี่ลองกัดดิ
เฮ้ยฟันแตกเลย ยัง ฟันแตกยัง
อืมอร่อยอ่ะ
พี่ลองของจีนนี่พี่ลองของจีน
มันก็มีรสชาติคล้ายๆกันอะทุกคนแต่ไม่รู้ทำไมอันเนี้ยรสชาติมัน มันถึงอะทุกคนเรามาถึงโซนของอันที่เห็นบ่อยประจำในซูเปอร์บ้างค่ะแต่ละอันราคาโหดร้ายอันนี้
สามร้อย สี่สิบเก้าค่ะ
อันนี้
ร้อยสี่สิบเก้าค่ะ
อันนี้
เก้าสิบห้าค่ะ
ทุกคนเรามาลองผักนำเข้ากันบ้างดีกว่าค่ะอันนี้มีผักหกชนิด เฮ้ยอันนี้มี radish เยอะมากเลยอะ สิ่งที่เขาสัมผัสได้อย่างแรกเลยทุกคนมันแห้งกว่าอันที่กินมาอันเมื่อกี้ทุกอันเลยอะอันอื่นแอบรู้สึกว่ามันมีความมันนิดๆค่ะทุกคนแต่อันเนี้ยแห้งแบบแห้งเลยอะรสชาติความหวานของผักไม่เท่าอันที่กำลังฮิตอยู่นะคะ ถ้าไม่รู้เลยว่านางคือมันรสชาติมันน้อยมากอะเห็น ถ้าไม่รู้ว่ามันคือเห็ด เรามาลองกินถั่วฝักยาวค่ะว่าเม็ดมันแข็งปะ เขาอบมาดีนั้นนะทุกคนมันไม่แข็งเลยค่ะอันต่อไปนะคะทุกคนอันเนี้ยเราได้คำนวณแล้วนะคะมันเป็นอันที่แพงมากเพราะว่ามันให้มันน้อยแพ็กเกจเขาจะเป็นกระป๋องนะคะซีลมา เฮ้ย เราเล่นปะเนี่ย
หมดแล้ว
หมดแล้วทุกคนเกลี้ยงเลยมีแค่เนี้ยอย่างน้อยเป็นยี่ห้อแรกเลยที่ติดเปลือกลองไอ้นี่เลยถั่วฝักยาว อือหือมันฟองฟองแบบมัน fluffy เออมันแบบไอ้นี่มากเลยอ่ะทุกคนลองกัดไปมันเป็นปุยปุยอ่ะฝั่งซ้ายนะคะเป็นแบรนด์ที่อยู่ในห้างนะคะส่วนอันนี้เป็นอันที่กำลังฮิตมันจืดแต่ว่ารสสัมผัสมันดีมากเลยอ่ะ
เฮ้ย
แข็ง จืดมาก อ๋อ จืดแต่ชอบเนื้อสัมผัสมันทุกคน texture มันดู fluffy จริงๆอันเนี้ยและผักที่เราพบเจออย่างบ่อยและเห็นหน้าจนชินก็คืออันนี้ทุกคนเชื่อป่าวว่าเขาอะชอบกินมากเลยนะคะแต่ไม่ค่อยได้ซื้อเพราะอะไรรู้ป่ะราคามันสูงอะทุกคน นี่ สิ่งแรกที่รู้เลยคือหอมมาก ดีรสชาติก็ดีแล้วก็เนื้อสัมผัสก็ดีค่ะ นอกจากนี้นะคะทุกคนด้วยความที่เขาเสาะหาผักอยู่ตั้งนานเขาก็ไปเจอร้านนี้มาเว้ยผักกรอบที่แพงที่สุด แพงเพราะว่ามันเป็นเห็ดชิเมจินะทุกคนด้วยความที่มันกระปุกใหญ่ด้วยแหละมันก็เลยแพง โอ้
เฮ้ยเห็นบาดมือ
โอ๊ย
ไอ้ไปไอ้โยมาเลือดออกเลือดออก
โอ๊ย ไม่น่าเลยผักกรอบบาดมือ
เอาแอลกอฮอล์ ไปไปล้างมือไปไปล้างมือไอ้สบู่แอลกอฮอล์เราอะมา
โอเคขอกินกัน
บอกไม่ถูกว่ามันดีหรือไม่ดี
มันมัน กรอบไม่มากกำลังดีเลยแต่รสชาติรู้สึกจืดไปนิดนึง
แต่รู้สึกว่าข้างในมันมีความนุ่มๆอยู่
เห็นปะข้างในมันจะแบบเหมือนปุยๆอ่ะทุกคน อืมตอนกินข้างในมันมีความเหมือนมีเนื้ออยู่เนาะ ตรงกลางๆแค่นั้นไปทำอะไร ก็เป็นยังไงบ้างคะทุกคนกับการรีวิวผักกรอบแต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อนะคะเขาก็มีข้อดีที่ต่างกันเนาะอันนี้เขาชอบที่สุดนะคะเขาชอบแม่อีพิมที่สุดเลยเขารู้สึกว่ารสชาติมันโดยรวมแล้วมันแบบมันได้ถึงรสอ่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะและอยากให้เขาเนี่ยมารีวิวอันไหนอีกแล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะเขาจะจัดมารีวิวให้ทุกคนเองค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe มาจุมาด้วยนะคะบ๊ายบาย
และระวังผักกรอบบาดมือ